ปาด อุ้ยนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือปกติเนี่ยเวลาที่เราให้อาหารน้องกบรวมกันเราจะให้ด้วยแมลงสาบแต่วันนี้เราจะทำการเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งแรกด้วยการให้อาหารเปลี่ยนจากแมลงสาบมาเป็นนี่ลูกไก่แต่วันนี้เราจะให้รวมเลยนะครับผมโยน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 ไปเลยเฮ้อมาดูกันว่าน้องกบจะไล่กัดกันเหมือนก่อนไหม <laughs> กัดกันไหมเนี่ยตัวแรกเราจะลองให้เป็นเจ้าจิปงดูนะครับผมจิปงเนี่ยจิปงอุ้ยอุ้ยเอาอยู่เอาอยู่กินไหมกลัวเพื่อนอุ้ยกินอยู่นะครับผมปกติน้องกบเนี่ยมันจะกลัวเพื่อนมันจะไม่ค่อยกินนะครับพวกของใหญ่เนาะแต่ชุดนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะโหดมากนะครับผมกินดีอยู่ดีจริงตัวต่อไปเราจะให้เจ้าจิโปมละกันจิโปมนี่มีการย่อสู้จิโปมโอ้โหสวบปั๊บ นี่เป็นไงอุ้ยสยดสยองเจ้าจิปงกับเจ้าจิโปมผ่านไปแล้วนะครับสวบปั๊บสวบปั๊บเลยทั้งสองตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะลองให้เจ้าตือดูเนาะทุกคนไม่รู้ว่าตือจะกินไหมนะครับตือเอาเปล่าตือ เนี่ยตือไม่กินอาหารมา2 อาทิตย์แล้วนะเจ้าตือเนี่ยเอาไปแล้วไปแล้วเอาโอ้โหไม่เกรงใจเบียดอ่างเลยลูกพี่ โอ้เอายังไงดีทุกคนนั่นไอ้สองตัวนี้สวบเอาสวบเอาดูดิปั๊บ เอา นี่เป็นไงสวบพร้อมกัน <laughs> โอ้ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ก็คือการกินอาหารของกบจริงๆนะครับเดี๋ยวจะลองให้น้องอบโอ่งดูนะครับอบโอ่งกินไหมลูกนี่อุ้ยอบโอ่งก็กิน ส่วนใหญ่นะครับไก่ผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กเนาะแต่ว่าน้องกบที่แบบว่ากำลังโตเนี่ยผมเอาเบียดอ่างเอาของเจ้าตืออ่างทำอะไรเนี่ย เอาอ่างอุ้ยอาหารผมเตรียมไว้ให้เจ้าตือเมื่อกี้ผมวางไว้เบียดอ่างมาขโมยอ่างปล่อยได้ไหม ดูดิ มันไม่ได้งับตรงหัวนะทุกคนเนี่ย ถ้างับตรงหัวนะโอเคมันจะกลืนลงได้แต่ถ้างับตรงลำตัวอย่างเงี้ย เรียบร้อยกินไม่ได้แน่นอนนะครับผม เอายังไงดีอ่างปล่อย โอ้โหแล้วดูตัวอื่นเขากินดิเขากินอย่างดีอย่างอร่อยอร่อยอ่ะ เบียดอ่างเอ้ยมึงก็ตะกะเกินเป็นผู้หญิงยังไงเนี่ยโอ้เอายังไงดีเดี๋ยวลองเอาชิ้นเล็กมาล่อหน่อยละกันเอาเหรอตือเอาไหมแลกกันกับเบียดอ่างไหม ฮะโอ้ยห้าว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 เอาไหมเออห้าวกินเว้ย โอ้เอาไปล่อแป๊บหนึ่งห้าวกินเห็นคนอื่นกินห้าวก็กินเนี่ยดูคนอื่นเขากินดิอุ้ย ห้าว มึงก็ห้าวเกิน ปะโทจะมากินข้างเบียดอ่างแล้วลูกแต่เบียดอ่างนี่ต้องแงะออกไหมเนี่ยทุกคนเป็นห่วงอ่ะ เอาตือเอาไหม ตือก็ไม่เอาตืออยากเอาชิ้นนั้นใช่ไหมตือจะเอาชิ้นนั้นใช่ไหมคือเจ้าตือเนี่ยจำเป็นต้องงัดปากนะครับทุกคนต้องเอาไก่เนี่ยไปแหย่ตรงปากให้มันงับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่กินแล้วมันจะไม่โตนะครับผม ด้วยนิสัยของกบเนาะกบแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะดูดิ เจ้าตือเนี่ยถ้าป้อนอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินนะครับจะกินของสดแล้วก็ต้องมีของไปแหย่ปากจริงๆผมอาจจะต้องวางกล้องไว้แล้วก็ใช้สองมือช่วยนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าล่ออย่างเงี้ยไม่กินดูตัวอื่นเขาดิเขางับเอางับเอาอะตือ ปาติโทมึงก็ดูตัวอื่นหน่อย เอาตือแมลงสาบล่ออ้าวตือโอ้ยโอ้ยแมลงสาบกู <laughs> นี่ เอาไหมเอาไหมก็ยังไม่เอา เอาตือโอ้ยแล้วดูคนอื่นเขากินจะหมดกันแล้วน่ะ เอายังไงดีทุกคนแงะปากเบียดอ่างไหมแงะออกแล้วก็ไปแหย่ปากเจ้าตือเนี่ยอุ้ยห้าวห้าวเป็นไงสเต็ปห้าวอ่ะใช้มือด้วยใช้มือด้วยอุ้ยโอ้โห ฝั่งนี้เป็นไงบ้างลูกพี่นี่อุ้ยอบโอง นี่โอ้ยโอ้ยไปไหนไปไหนนี่อุ้ยตัวนี้ดู ปาดลูกพี่ อ่ะตือเดี๋ยวจับมาแย่ปากไหม ตือ อุ้ยกิน แน่เดี๋ยวผมว่าผมต้องเอาออกดีกว่าเนาะอ่างเนาะอึ๊บ อุ้ยอ่างออกมาปล่อยอ่างปล่อยอีอ้วนอีอวบปล่อยอ่างปล่อยโอ้ย อีอวบ ปล่อยอ่างปล่อย โอ้ย ขนไก่ยังติดปากอยู่เลยเฮ้ยเอามาให้เจ้าตือดีกว่านะตืออยู่ไหนเนี่ย มานี่ตืออ่ะเอาไหมตือโอ้ยนิ่งๆหน่อยตือต้องจับแย่ปากนะทุกคนนะเจ้าตือเนี่ย นิสัยมันไม่ค่อยดุเท่าไหร่แล้วช่วงเนี้ยเอาตือปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยอ่างก็จะสวบนิ้วผมแล้ว <laughs> กินแล้วกินแล้วทุกคนเนี่ยอ่างเอาตัวนี้เอาชิ้นนี้อ่างนี่คือเบียดอ่างเนี่ยที่ผมไม่อยากหุ้ยกินแล้วกินแล้ว เนี่ยต้องอย่างนี้ทำไมผมต้องแย่งมาให้เจ้าตือนะครับเมื่อวานเนี่ยมันกินไปแล้วตัวนึงเบียดอ่างอ่ะ ถ้ามันกิน2ตัวเนี่ยกลัวว่ามันจะอืดในท้องแล้วจะเกิดเป็นแก๊สอาจจะตายได้นะครับผม ส่วนมากเนี่ยกินแค่แบบอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยถ้าเป็นไก่นะเราเน้นเป็นหนอนนกมากกว่าเนาะนี่เป็นไงเบียดอ่างโอ้โตในท้องมึงก็มีตั้งตัวนึงอ่ะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันน่ารักจังเลยวะ อุ้ยเบียดอ่างเอ้ยเดี๋ยวมาดูตัวอื่นหน่อยนี่อุ้ยตื้อสยดสยองอุ้ยหนังขาดหมดเลยดูดินี่ไงมึง หนังขาดหมดเลยมับมับมับไอ้หย่อโอ้ยพลังภายในตือใช้พลังภายในนี่พลังภายใน <laughs> เฮ้ยเอาให้ช่วยไหมโอ้ยให้ช่วยไหมนี่เป็นไงเฮ้ยพลังภายในของตืออุ้ยคำเดียวเลยมับเนี่ยถ้าเข้าทางหัวเพื่อนๆเห็นไหมนี่เห็นไหมถ้าเข้าทางหัวอุ้ย นี่มีเสียงขู่ด้วยเมื่อกี้ ถ้ากินทางหัวเนี่ยมันจะกินง่ายหน่อยนะครับอุ๊บโอ้โห นี่อุ้ยแมลงวัน ปึ๊บ พลังภายนี่พลังภายในพลังภาย <laughs> นี่เป็นไงโอ้โหตือ ไม่ธรรมดาอุ้ยไอ้นั่นนึงไข่แดงไก่แตกหมดเลยเห็นไหม คือไก่นะครับเป็นไก่ที่เพิ่งออกจากไข่เลยแล้วก็ตายนะครับผมที่เขาเอามาขายให้เนาะเราก็ไปซื้อต่อมาไม่ได้เราไม่ได้ไปฆ่าเองนะหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่าเลี้ยงไก่เอามาให้กบกินอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นไก่ที่ตายมาอยู่แล้วนำไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ส่วนมากก็นำไปทิ้งอยู่แล้วนะครับเราก็เลยซื้อลูกไก่ที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วเอามาให้กินโอเคนะครับเอาห้าวเอาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วแมลงสาบ นี่ไม่ค่อยดื้อกันแล้ว อุ้ยเอานี่ห้าวห้าวห้าวอีกไหมห้าวห้าวไม่เอาอ่ะห้าวจะเอาแมลงสาบนั่นนั่น เสร็จจิโปมไหมเสร็จจิโปมไหมจิโปมเอาไหม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหไอ้พวกที่กินน้อยก็น้อยน้อยนะครับเบียดอ่างที่เราแบบว่าอุ้ยมึงลดหน่อยอะไรเงี้ยมันดันสวบป้าบสวบป้าบเอาเลย <laughs> จนเราเป็นห่วงบางทีกินเยอะไปจนเราเป็นห่วงเอา ห้าวเอาไหมห้าวแมลงสาบเอาไหมรู้สึกว่าจะอิ่มกันแล้วนี่นี่เป็นไงเอาไหมเอาไหมนั่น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 ไล่กินเลยไล่กินเลยปุ๊บปุ๊บห้าวห้าวห้าว อุ้ยหนักพุงนี่ได้อยู่อุ้ยหลุด <laughs> อะไรเนี่ยห้าวโอ้โหอุ้ยอุ้ยอย่าเสียชื่อห้าวดิ ปะโทได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว นี่อุ้ยก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนดูดิ กินกันหมดแล้วนะไอ้ตือมันยังห้าวได้อีกมานี่ดิตือมานี่ดิมึงอ่ะมึงกระโดดได้เฉยเลยกินไก่ไปตัวหนึ่งมึงกระโดดได้เฉยเลย ป๊าดไม่ธรรมดานี่ดูเบียดอ่างเบียดอ่างอุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมว่าต้องทำความสะอาด ดูดิ แต่นิสัยชอบงับเหมือนเบียดอ่าง ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถือว่ามาทำงานอดิเรกร่วมกันเนาะเลี้ยงสัตว์ร่วมกันนะครับดูไปเพลินๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องกบขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับผม